เมื่อคัทธนกุมารอายุได้เจ็ดปี ก็รบเร้าให้แม่พาไปพบพ่อ หญิงม่ายจึงพาไปที่นาและชี้รอยเท้าช้างว่า แม่ดื่มน้ำจากรอยเท้านี้ ดังนั้นพ่อของเจ้าคือช้างเผือกเชือกนั้น วันหนึ่ง หญิงม่ายและคัทธนกุมารเดินทางไปในป่าเพื่อไปขุดหาหัวมันมากิน ขณะที่กำลังขุดอยู่นั้น นางยักษ์ตนหนึ่งโผล่มาและขู่ว่าจะกินคนทั้งสอง คัทธนกุมารจัดการกับนางยักษ์ นางยักษ์แพ้ราบคาบและขู่นางยักษ์อย่ามาให้เห็นหน้าอีก นางยักษ์เห็นฤทธิเดชของคัทธนกุมารจึงมอบคนโทวิเศษเพื่อเป็นบรรณาการ หญิงม่ายได้เห็นพลังเกินมนุษย์ของบุตรชายจึงรู้ว่าลูกตนไม่ใช่คนธรรมดา จนเมื่อคัทธนกุมารมีอายุสิบห้าปี คัทธนกุมารขออนุญาตเจ้าเมืองศรีสะเกษไปตามหาพ่อและขอฝากมารดาให้เจ้าเมืองศรีสะเกษดูแล คัทธนกุมารให้มารดาดื่มน้ำจากคนโททิพย์ นางจึงเป็นสาวและสวยอีกครั้ง นางจึงแต่งตัวสวยงามและห้อมล้อมด้วยบริวาร นั่งรถไปยังพระราชวังของเจ้าเมืองศรีสะเกษ เจ้าเมืองศรีสะเกษนิยมชมชอบมารดาของคัทธนกุมารทันที จึงรับเป็นพระมเหสี